ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะทุกคน เนี่ยฝนตกอย่างแห้งเลย เบิ่งยายเด้อ เบิ่งยาย แล้วเอาสาดมาขังไว้แล้ว ฝนมันผาใส่ ฝน ฝนมันผาใส่เล่า <laughs> อืม อ่า ฟังเสียงฝนแน่พี่น้อง ข่อยยังบ่ทันล้างฮอดเห็ดอยู่ เห็ดเขาก็ยังบ่ทันล้าง เกิดอะไรขึ้นกับเถียงน้าแตนะคะ ป๊าดควนขโมงโค้งเค้งขึ้นบาดนี้ นะ โอ้ จังไม่หยังต่อหยังบาดเนี้ย ควน คน ผู้ชายก็ปิดดังไปเอ้า <laughs> ยังว่ายัง ฝนมันผา พี่น้อง ฝนมันผาใส่บาตร อืม แห้งตกแห้งบานนี่ อ้าวหันมาทางนี้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับยายบานเนี้ย เกิดอีหยังขึ้นบานนี่ บาด บ่ได้ได้นี่เนาะมันต้องให้หาอัน ผ้าอันนั้นมาขังไว้ ผ้าอันเออ บ่ได้ได้นี่ถ้าซั่นน่ะบ่มีหม่องอยู่ บางเนี้ยมัน อายฝนเนาะ เราจนได้ขังไว้แบบจั่งซี้ <laughs> ขังไว้ก็ปวดแขนอ้าว บ่มีเวียกบาดเหนียว น้าแตก็พัฒนาแต่ล่างเถียงแล้ว ควนบาดนี้ พูด พูด เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไปยังจะมาพัฒนาอันตอนไปใช้บ่ได้มันขิวควนไฟได้นี่ ข้างล่างมันจะเป็นเหล็ก แต่ถ้าเผาตลอดมันก็ไม่ได้นะมันจะเป็นสนิม ขึ้นสนิมไว้ อืม จักขิวควนไฟจักอันขนผาใส่บานนี่ โอ้ควนไฟ ดีหน่อยที่เป็นเผาหญ้า ไม่ได้เผาเศษฟางเศษอะไร อันนี้คือน้าแตเผาเศษไม้ แล้วก็ ต้นหญ้าที่มันอยู่ใต้ถุนบ้าน ต้นอ้าวควนเริ่มเข้ามาหายายแล้วบานนี้ อ้าวอ้าวสิไปอยู่ไสบานนี่ ใครแน่แต่มันเผามันเป็นหญ้า
เออ
ใครแน่จะเป็นหญ้าถ้าเป็นแบบพวกพลาสติกพวกอีหยังนี่ หอยเฮาบ่มีหม่องอยู่แล้ว
หมอเขาว่าบ่ให้
พูน ฮะ
ให้ใช้เครื่องไฟ
เนาะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
เครื่องไฟมันเราเอง
มันสิไอ พูนโอ้ควันดำกุ
อายไฟก็บ่ได้
พูนน่ะ เพราะว่ามันมันไอ้พื้นเถียงอันน่ะแต่นี่มันสิเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย
อืม
มันบ่ขึ้นอันน่ะ มันก็ควันโขมงโขงเขงขึ้น อันนี้มันฝนตก ฝนตกแรงพร้อม สิซ่าๆแล้วมัน สงสัยน่าจะหยุดแล้วแหละ จ้างกรีดยางไว้เมื่อวานนี้เรียบร้อย เมื่อวานนี้เรียบร้อยอยู่เด้
บ่
เออหกแถว หกแถวก็เรียบร้อยหกแถวเลย
บ่ ก็เพลงของมันเบิดแต่ยามใด
เออ อ้าวบ่แม่นแบตเบิดบ่ โอ้ย ป๊าด ควัน โอกๆมาอีกแล้วเด้แม่ฝนน่ะ หรือว่ามันเป็นน้ำไหลเทิงภูบ่ฮะ
โอ้ไปหากระปูค่าย
มันน้ำใสเด้จะหาได้
น้ำคุมก็งมเมา
อุ๊ยไปบ่จักมื้อ ข้อยย้านอันได้ไปหาหมอนั่นนะมันสิมื่นล้ม
นั่นละ
บ่แม่นอันบืนเมื่อยเดะมันสิมื่นล้ม
อืม
เกิดอิหยังขึ้นบาดนี้เอ้อเผาสนั่นพรั่นพื้น นี่ เห็ดยังไม่ได้ล้างน่าจะเป็นตอนเย็นจะล้าง สิท่าล้างยามมื้อแลงพู้นล่ะ สิแกงใส่หน่อไม้
บ่อันนั้นคือบ่ขูดขี้ดินตีนออกไว้
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขูดขี้ดินตีนออกไว้ก่อน นี่เราก็มาเอาเอาดินออกจากนี่ ตีนเห็ดปวก ฝนตก พอดีมาอันมาสอตีนเห็ดปวก พอดีมาหอดเถียง เอาดินมันออก มันจังล้างง่าย เนี่ย เนี่ยนะ ยังไม่ได้ไปดูอีกที่หนึ่งเลยฝนตกก่อน บัดนี้กำลัง กำลังมวน กำลังงั่นเด้บัดนี้ สิหาเห็ด อันนี้ยังก่ออยากหาเห็ดปวก กำลังเห็น อืม กำลังเห็น หายังไม่ทันทัวร์สัมเด้ หายังไม่ได้เต็มพื้นที่ก่อน ฝนจะตกก็เลยกลับมาก่อน ขูด นี่ ถ้าเป็นเป็นดอกเต็มๆเนี่ย จะขูดออกแบบนี้ นี่ ขูดออกแบบนี้ ก็จะขูดไปเรื่อยๆจนหมด เพราะว่าก็บ่ได้ไปเก็บยางน้ำหนาเสริมพร้อม น้าเสริมจ้าง จ้างคนเก็บช่วยแล้ว แต่วันนี้ แต่วันนี้เราจะลงไปที่เตางอยอยู่ ไปจ่ายอันงวดมอเตอร์ไซค์อยู่ ไปเมื่อวานนี่อันร้านเขาปิด บ่ได้จ่าย ไม่ได้จ่ายเมื่อวานนี้ แล้วก็จะขูดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จนกว่าจะหมดในกะละมังนี้ ฝนก็หยุดแล้ว ฝนก็เที่ยวตกเที่ยวมาอยู่เนาะ แต่ว่าน้ำหน้าหังบ่มีดอก ฝนตกอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำหน้า น้ำหน้าก็ได้สูบเอาคือเก่า น้ำหน้าก็ได้สูบเอาคือเก่า มันตกแป๊บเดียวก็ไป ตกแป๊บเดียวแล้วก็ไป แบบ แบบจังซี่ล่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็หยุดแล้ว เราก็ฟังคลิปของเราแล้ว เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย